ขอต้อนรับนักแสดงจากโฮะแฟมิลี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
ล้นล้นเลยตอนเนี้ยล้นล้น
ตอนนี้ถ้าดูหน้าจอนะจ๊ะ
เลย
เต็มไปหมดเลยดูที่เสื้อ
ก่อนที่จะเข้าเรื่องว่าวันนี้มาทำอะไรที่ไหนอย่างไร บอกได้เลยว่าวันนี้ อยากจะบอกกับผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
ว่าอยากจะกอดเขาให้ทางบ้านได้เห็น
รอมานาน
รอมานานมากแล้วก็คิดถึงแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้แบบว่ามาร่วมเฟรมเดียวกัน แล้วก็วันนี้ได้สัมภาษณ์เขาด้วยก็จะกอดให้ที่สุดเลย
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมาก เราเจอกันบ่อยแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนทำไมรู้อะ หนูไม่กอดน้องๆแน่นอน หนูคิดถึงพี่ ทำไมเนี่ยบอกว่า
พี่พันธุ์น่ะ
ไม่พี่ปรึกษากับทีมงานแล้วเชื่อไหมว่าพันผู้แต่เขาทันพี่ ไม่รู้ว่าทันก็จะกอด
พี่พันธุ์พี่ตุ๊กกี้วางแผนนานมากบอกนี่เดี๋ยวพี่จะทำท่าเหมือนกอดก้าวนะเราจะให้ก้าวแบบวืดอะอารมณ์แบบจะโถกอดพี่ตุ๊กกี้แล้ววืดแล้วจะเดินมากอดพี่พันธุ์
พี่ทุกอย่าง ถัดจากเมียเขาก็คือพี่
ลองกอดก้าวดูความรู้สึกต่างกันไหม
ไม่เอาอาย
นิดนึงอ่ะก้าวก้าวก่อนหน่อยกอดพี่ตุ๊กกี้หน่อยอ่ะฟิลิปก่อนฟิลิปก่อน หน่อยนึงหน่อยนึง
หนูอายเดี๋ยวแป๊บนึงปิงปองพี่ไม่ได้อยากกอด
standby แล้วนะ
เอา standby แล้วนะ นี่คือนักแสดงจากโฮะแฟมิลี่ถามใครก็ได้ในนี้ค่ะโฮะแฟมิลี่ มันมีที่มาที่ไปไงพี่
เออ
พี่ต้องคือต้องตอบแล้วล่ะ
ถามใครก็ได้ยังไงพี่ค่ะ
โฮแฟมิลี่คือครอบครัว แฟมิลี่คือครอบครัว
ใช่ใช่
โฮก็คือโฮ
เดี๋ยว
เหมือนจะได้เรื่อง
จริงๆหลายคนคิดว่าเป็นแกงโฮะ
ใช่ไหมคะ
มันก็คือแกงโฮะแหละคือเอาหลาย ๆ อย่างมารวมกัน
แล้วโฮแฟมิลี่คือ
เรื่องราวของพี่น้อง ซึ่งว่าต่างภาษาต่างมารดา แต่พ่อเดียวกันมาอยู่รวมกันในบ้านหลังเดียวกัน
เข้าใจเลยยังคะ
คือถ้าเป็นโฮะเนี่ย ถ้ามองได้เป็นอาหารก็คือแกงโฮะ
แกงโฮะ
ถ้าเป็นภาษาอีสานเปลี่ยนจากโฮะแล้วก็ลากเสียงหน่อยหมายถึงเยอะและใหญ่มาก
ใช่ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นช่วงคริสต์มาสจะเป็นโฮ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 
เก็บไปเล่นตลกหกฉากดีกว่า ในแต่ละท่านนักแสดงแต่ละท่าน character เป็นอะไรรับบทอะไรไล่กันไปเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไร
โอเคไหมเรา
ทำไม
ก่อนนะ
เขาหลุดไปนานแล้วเรียกว่า
เรานอนไปกี่ชั่วโมง
นี่ข้างหลังเสียงมันไปถึงช้าเหรอครับ delay มากเลย
เพิ่งมาเพิ่งมา
อ่ะถามทีละท่านถามนักแสดงนำก่อนพูดเรื่องพระเอกนางเอกได้ไหมพี่พันธุ์
ได้ครับ
เนาะ
เป็นคู่กัน
เล่นเป็นอะไร character เป็นยังไงชื่อในเรื่องคือยังไงไล่ไปเลยค่ะ
ใช่ก่อนนี้ครับ
ก้าวเลยค่ะ
ก้าวก่อน
ก็ผมก้าวนะครับ ผมก็รับบทในเรื่องนี้เป็นหมูป่านะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในพี่น้อง4คนที่มาอยู่รวมในบ้านเดียวกันนะครับ ก็ ผมเนี่ยจะเป็นคนไทยแท้เพียงคนเดียวในเรื่องก็คือพ่อเป็นไทยแม่เป็นไทย
ทำไมมีไทยแท้ไม่แท้
อ้าวเดี๋ยวต้องถามคนต่อไป
คนต่อไปนะ
ครับผม
ปันปัน
ค่ะก็
ปันปันไม่เอาปันปันธรรมดาปันปัน
ไม่ได้ไม่ได้
ปันปันนะคะ รับบทเป็นหลินจือค่ะ เป็นลูกครึ่งไทยจีน คือจริง ๆ แล้วเนี่ยอยู่ที่จีน แล้วแม่เสียพ่อก็เลยให้ย้ายมาอยู่ไทยกับพี่น้อง เราจะมาทีหลัง
เอ๊ะ
ค่ะ
พี่น้องทำไม
พี่น้องต่างแม่
แม่คนละเชื้อชาติ
คุณพ่อเจ้าชู้เหรอคะ
พ่อเจ้าชู้
คือคุณพ่อเป็นคนเดินทางบ่อยเวลาทรานสิตก็จะมีปัญหาตามเครื่องบินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบ
ช่วงทรานสิตนั่นแหละครับผม
บ้าง
คุณพ่อก็เลย featuring
หลายเพลงเลยนะคะ
คือต้องบอกว่าคุณพ่อ
หลาย
ไม่ปรากฏตัวนะว่าเป็นใครแต่ว่าทั่วถึง
ที่ไปรอบ
ทั่วถึง
สองคนนี้พี่น้องกันต่างแม่
พี่น้องกันหมดเลยค่ะ
เอาหมดเลยเหรอ
แล้วพี่พันธ์ล่ะคะ เป็นลูกชายคนที่เท่าไหร่
โอ้ไม่ได้เป็นลูกชายหรอกเป็นคุณลุง
น้องพ่ออะไร
น้องพ่อ
พี่พันธ์รับบทเป็นอะไรคะ
ผมเนี่ยเป็นพ่อบ้านเป็นตัวแทนของพ่อของเขามาคอยดูแลพวกเขาคอยแบบว่าทำให้พวกเขาอยู่กันได้อย่างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมาเกลี่ย
ถัดไปค่ะ
ส้วมค่ะ
ผมเล่นเป็นคอปเตอร์ครับ
คือใคร
คอปเตอร์เนี่ยไม่ได้เป็นพี่น้องกับพวกเขาครับ
แล้วมาได้ยังไง
คอปเตอร์เป็นเพื่อนกับหมูป่าครับ ซึ่ง
เพื่อนผม
ซึ่งคือก้าวจิรายุครับเราจะคอยแบบว่าป่วนคอยแบบว่าช่วยเขาทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าธุรกิจมันจะล่มเสมอเลยครับ
มาจากไหน
ครับ
มาจากไหน
หมายถึงผมหรือว่า
ชื่อส้วม
อ๋อส้วม
หลายคนสงสัยไม่ใช่พี่เนี่ย SMS ขึ้นเต็มเลยส้วมมาจากไหน ชื่อน่ะ
ชื่อจริงชื่อสุขพัฒน์ครับแล้วอาจารย์เรียกเฮ้ยใจเย็น
อีกนิดนึงสุขภัณฑ์นะ
เนี่ยแหละอาจารย์เรียก
get เร็วมาก
ทำไม get เร็วจังอะ
พี่เก่ง
อ๋อ
ครับผม
หกฉากสอนพี่มาดีก็เลยมีที่มาที่ไปว่า
ส้วม
ส้วมอ่ะ
แมนค่ะ
กะลาแลนมาชอบหัวมาก
ครับผมสวัสดีครับผมก็รับบทเป็นอ่างเปาครับผม
อ่างเปา
ใช่ครับเป็นเพื่อนกับเจ้าคอปเตอร์ครับผมแล้วก็เป็นแก๊งป่วนกับหมูป่าครับ
ดูหน้าก็รู้
ค่ะคาริสาล่ะคะ
ค่ะคาริสารับบทเป็นทรัฟเฟิลค่ะ คุณพ่อเป็นชาวอังกฤษค่ะ
ภาษานี่ใช่เนาะ
เดี๋ยวนะ
ถ้าเป็นถ้าเปิ้ล
คุณแม่เป็นคนอังกฤษ
คุณแม่เป็น
คนไทยค่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบหลงเรื่องแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้อันนี้หลินจือ
ค่ะ
อันนั้นทรัฟเฟิล
ค่ะ
นี่ทำไมหมูป่า
เพราะหมูป่าชอบดมเห็ดแบบ
อ๋อ
กินไม่ได้ดมนกจิตไงไม่รู้
พี่ก้าวเป็นคนชอบดมก็เลยเหมาะกับ character นี้พอดีค่ะ
เลยชื่อหมูป่า
หมูป่าเป็นคนหื่นครับล้อเล่นล้อเล่น
ดมเห็ด
อย่าทำงั้นสิคะพี่ใจคอพี่ไม่ดี
วันนี้รายการสดด้วยตัดทิ้งไม่ได้เลย
ปิงปองนะคะปิงปองรับบทเป็นอะไร
หนูเนี่ยรับบทก็คืองงมาก ก็คือแบบ เป็นนักแสดงนำของเรื่องนี้เลย
นำยังไงคะนำบทเข้าไปก่อนเรียกอะไร
ใช่ค่ะผมไม่ได้อ่าน ไม่ใช่ คืองงมากตั้งแต่ได้รับแบบ การบอกเราแล้วว่าเราอ่ะจะต้องมาเล่นแบบซีรีส์นะ
ค่ะ
แล้วเป็นพี่น้องกับใคร1คาริสา2ก้าวจิรายุ3ปันปันเฮ้ยคนเชื่อ เฮ้ยมันเป็นพี่น้องก็ได้ด้วยเว้ย แล้วจะมีโอกาสไหนในชีวิตที่เราจะมีพี่น้องหน้าตาที่ดีขนาดนี้
เชื้อแม่แรงเชื้อแม่แรง
เชื้อแม่เป็นแบบว่า exotic หน่อย
อ๋อก็เลยเป็นหนึ่งในพี่น้องเลยเหรอคะ
ใช่เป็นหนึ่งในพี่น้องกับเขาได้ไงงงมาก
ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงนะคะ เรามีที่มาที่ไป
ค่ะ
จะบอกเลยว่า คนคนนี้นะคะ เข้าวงการไม่ใช่เรื่องยาก
เฮ้ยง่ายๆเว้ย ง่ายมาก
หนูอยู่ในเหตุการณ์
ยังไงคะ
ทำให้ชีวิตเขาพลิกเลย เล่าค่ะ
พี่ตุ๊กกี้นี่แหละค่ะ คือ เทพธิดาแห่งการนำทางเข้ามาสู่วงการบันเทิง
ยังไงคะ
เขาเล่นของค่ะ เราก็แค่แก้บนตามนั้น คือก่อนหน้านี้ก็คืออย่างที่คนรู้มาก็คือเราอ่ะเป็นแม่ค้าถูกมาแล้วก่อนจะเข้าวงการบันเทิงเราก็ต้องหาที่พึ่งทางใจแบบว่าคนเหมือนกับชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองอะเนาะที่แบบว่าเฮ้ยทำไงดีว่าอยากเป็นดาราเว้ยอย่างเงี้ยก็เลยแบบหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วตอนนั้นน่ะพี่ตุ๊กกี้อ่ะเขาสั่งเสื้อเราเยอะมากซึ่งเขาโอนตังมาแล้วแต่เรายังไม่ยอมไปส่งของซึ่งกะว่าจะไม่ส่งอ่ะแหละ แต่ว่ากระเทยในบ้านของพี่ตุ๊กกี้ที่อยู่อาศัยกัน
เป็นเพื่อน
ใช่ที่ไม่ยอมล้างห้องน้ำอ่ะห้องน้ำลื่นมากงงแล้วเหม็นเยี่ยว เข้าไปปุ๊บก็เลยบอกว่า
เป็นฉี่
ใช่
เอาของไปส่งเอาของไปส่งบ้านหลังนี้แล้วบ้านนี้เราเรียกบ้านตุ๊ด
บ้านตุ๊ด
7 คนในนั้นเป็นหมดเสร็จปุ๊บแต่ว่าบ้านทั้งหลังสกปรกหมดยกเว้นหิ้งพระ
ใช่หิ้งพระเหมือนมีแสงเจิดจรัสเหมือนประกายเพชรแบบของกรุงเทพอยู่ตรงนั้น
ใครเข้าไปก็ต้องก้มลงกราบ หนึ่งในนั้นคือไปส่งเสื้อหนู และเสร็จปุ๊บเห็นหิ้งพระเฮ้ยกราบแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
แล้วตอนจะกลับก็เลยบอกนางว่าพูดอะไรเดี๋ยวแม่จะรู้ ผ่านไป2 อาทิตย์กลับมาค่ะ
กลับมาจ้ากูเอาผ้ามาจ้ามาพาดตัวพาดตัวเฮโดนะเฮโดนะเฮโดระบำแขก
ปะประตูไปนางก็เต้นอยู่คนเดียว นางก็เต้นอยู่คนเดียวหนูก็ถามว่า เสร็จหรือยังเสร็จแล้วค่ะแม่ทำอะไรแก้บน
แก้บนจ้า ท่านจ๋าลูกมาจริงจ้า ลูกมาลำวงมาตรฐานจ้าลูกมาลำศรีวิชัยลูกมา ระบำแขกแบบเล่นๆจ้า
แก้บนด้วย3เพลงรวด
โอ้โห
บ้านทั้งหลังโอ้โหโดนฟ้องร้องเยอะมากค่ะ ข้างซ้ายบอกว่าไม่ชอบเพลงอินเดียข้างขวาบอกไม่ชอบลำไทยคือลำ3เพลงดังมากแล้วเขาก็ได้เข้าวงการนะคะ
ใช่จนมาได้เล่นโฮปแฟมิลี่ซีรีส์ที่สนุกแบบสุดๆชิบหายไปเลยจ้า
คนต่อไป
แจ็คกี้
ครับสวัสดีครับแจ็คครับ character ที่เรามาจะมาเล่นคือชื่อเฉินหลงครับ เป็นแฟนนางเอกหลิงจือ
เสียงใช่มาก เสียงคุณหลงมากเลยฉันหลงอ่ะ
เฉินหลง
เป็นแฟนนางเอกเหรอ
ใช่ครับ
ใช่เป็นแฟนกันแต่ว่าเหมือนเขาอยู่ที่จีนแล้วเราต้องย้ายกลับมาอะไรเงี้ย
ใช่ครับ เป็นลูกชายนักธุรกิจที่มีชื่อดังมากที่จีน
ใครเป็นคนคัดเลือกนักแสดงคัดเหมือนมากเลย เหมือนของจริงอะพี่
เหมือนเฉินหลงเหรอ
เฉินหลงหงจินเป่าหญิงยุ่งเงียบเงียบคนต่อไปค่ะ คนต่อไปค่ะ
สวัสดีครับฟิล์มทินวอลนะครับ ก็ได้เล่นเป็นชินซินนะครับ
ซิน
ซิน
เป็นเพื่อนใครเป็นแฟนใคร
เป็นเพื่อนกับทรัฟเฟิลครับ
เขินทำไม
เขินจริง
พูดไม่ชัดสักคนเลย
เขินจริง
สมจริงมากเลยสมจริงทุกคนจริงๆเป็น
สำหรับน้องน้องเป็นเพื่อนสนิทกับทรัฟเฟิลครับแล้วก็เป็นช่างแต่งหน้าให้คุณทรัฟเฟิลด้วยนะครับ
ช่างแต่งหน้าเหรอในเรื่องเหรอ
ในเรื่องเป็น
เอาเหรอตัวจริงล่ะ
เป็นเหมือนกัน
เอาข้างหลัง
ผู้ชาย
อ๋อผู้ชายข้างหลังบอกผู้ชายนะ
brother
brother
เรื่องพี่พันธุ์เรื่องราวครั้งนี้มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่มาที่ไปอย่างไร
ก็คือครอบครัวหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งพี่น้อง4คนเนี่ยต่างแม่แล้วแม่ของเขาเนี่ยโอ้โหมาแต่ละประเทศเลยคนนี้จีนใช่ไหมยุโรปเม็กซิโกคนนี้แม่ไทยและต้องมาอยู่รวมกันเพราะพ่อบอกว่ามาต้องมาอยู่บ้านนี้เท่านั้นแต่ละคนก็สูญเสียแล้วก็มาอยู่ก็ไม่ยอมกันแบบไม่ชอบกันนะเพราะต่างคนต่างก็เป็นลูกพ่อไง
แล้วพี่พันธุ์ในบทคือ
ผมเป็นพ่อบ้าน
เคลียร์ทุกเรื่อง
ก็จะมาส่วนใหญ่จะเคลียร์แต่ก็เคลียร์ไม่ได้แล้วพอดีก็คล้อยตามเข้าไปไอ้หมูป่า
เสียงดังพี่พันธุ์
ก็หยุดแล้ว
ออกไป
หยุดไปผมจะกระโดดตึกมีนะมีฉากหนึ่งที่ผมกระโดดประมาณเกือบ18 ชั้นอ่ะ
คือพี่พันธุ์เนี่ยเล่นเป็น
อ๋อสอง
พี่พันธุ์
แล้วเป็นคนเดียวที่จะพูดข้อมูลที่น่าเชื่อถือและก็เชื่อถือ
แล้วก็เป็นแบบนี้
พี่พันธุ์ฟังหนูนะครับ คุณผู้ชมจะเชื่อหนูนี่แหละ พอหนูหันปุ๊บคือไม่เชื่อ
ก็เป็นฉากที่ผมต้องกระโดดจากชั้น2ลงชั้น3อ่ะ
ก็คือชั้นเดียว
คือแค่ชั้นเดียว
มันไม่ใช่18
ชั้น2ลงชั้น3มันขึ้นไปข้างบนนะครับพี่
ลงชั้น3ไม่ได้
ผมบอกผู้กำกับว่าถ้าผมโดดลงเนี่ยเหมือนละครทั่วไปไงผมขอกระโดดขึ้นให้มันบอกว่าอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป
เก็บไปเล่น6ฉากเก็บอันนี้ชอบมุกนี้หนูชอบเก็บไปเล่น6ฉาก
กระโดดชั้น2ลงชั้น3
ชอบ
ผมบอกว่าไม่เอาพอแล้วเลยมาแค่อันแรกแล้วมาท้ายเลยผมอ่ะ
นี่ขนาดเราคุยกันแค่นี้นะ
ค่ะ
ความป่วนมันเยอะมากเลยปันปันหลังฉากหรือในฉากตอนที่เราถ่ายทำใครคือตัวป่วน แล้วใครคือตัวฮา อุ้ย หมอ
ถามหนูเหรอ
ใช่ เนี่ยไม่ใช่เขาจำชื่อจริงเขาไงเขาจำชื่อในโฮะไง
ลินจือ
เขาถ้าเรียกลินจือเขาจะฮะเขาสลับ
อิน
ลินจืออ้าวฮ่า action ลินจือคะในกองถ่ายใครเป็นตัวป่วนใครเป็นตัวฮา
ปันคิดว่าทุกคนป่วนพอๆกันเลยนะคะ ทุกคนเลยเวลาเล่นเนี่ยเวลา cut ปุ๊บเราก็จะพูดนอกบทกล้องเบื้องหลังสนุกมากนะคะ
เอาเหรอ
ถ้าเอากล้องเบื้องหลังมาตัดเนี่ย
ตัดได้อีกซีซั่น
ได้อีกซีซั่นหนึ่ง
โฮแฟมิลี่ซีซั่น uncut
uncut ก็คือรถ
สนุกมาก
แต่หยาบจัดเลยนะเราเล่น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 
มาจากใครล่ะมาจากใครล่ะ
ในช่วงถ่ายเนี่ยใครเป็นคนที่ทำให้บรรยากาศกองถ่ายแบบน่าไปถ่ายทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ปิงปองเลย
ไม่ใช่จ้ะหนูคือเป็น feel ดราม่าหนูเครียดหนูมาถึงหนูตั้งใจศึกษาบทว่าตัวละครตัวนี้คิดยังไง
ไม่ใช่นะพี่ล่าสุดพี่ถือไพ่เข้ามาเลยนะ
ไม่ได้ไพ่ยิปซีไพ่ยิปซี
ใช่
ไม่ได้
ถ้าใครได้เห็น story ที่ลง
เป็นยังไงช่วงนี้
จับจับจับมา
ดวงบ่อย
ดูทั้งไพ่ดูทั้งเป็นมือไป
เดี๋ยว
ล่าสุดผู้จัดก็คือมาด้วยแล้วก็คือว่าไม่มีการถ่ายทำจริง
บันเทิง
แล้ววันนี้มากันครบเลยมาทำอะไรก่อนหรือเปล่าคะ วันนี้มาทำอะไรคะวันนี้
มารายการนี้มากเลย
ใช่เพราะว่ามารายการนี้ปุ๊บเพื่อจะบอกว่าหมวกใบนี้เมื่ออยู่กับใครอ่ะคนนั้นน่ะก็คือจะเป็นปักกระดาตาติกกระดา พี่ก้าจ้ะไปจ้ะไปจ้า
มันเลยบีนบุกเล็กเล็ก บีนบุกเล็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 ก บีนบุกเล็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 กมีบุกเล็กเล็ก มีบุกเล็กเล็กเล็ก
ประกันได้ประกันประกัน โอ้
ไม่นะคะ
ไปคันนี้แกคน
ปักกัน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 
ขอ สาธุสาธุท่านเทวดามีจริงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีขอให้ปันกรีสาธุ เอ้ยมาพี่ดูสิเฮ้ยนั่นไม่เหมือนมา
นี่เลย
โอ้สาธุเดี๋ยวสาธุ พ่อเอาไปฝากป้าไปหน้าเลยหอยมันโอ้ไม่ปันกรีนะ มันไม่ใช่อะ
นี่คนละเพลง
อุปโลก
อุปโลก
อุปโลกกันเพราะว่าพี่ไม่ได้อยู่ในโฮะไง ถ้าพี่อยู่ในโฮะพี่ ปันกรีแน่นอนนะ
เป็นแม่แกก็ได้นะ
ฝากเลยค่ะ
พี่ตุ๊กกี้เป็นแม่ไหมคะ
จ้าจ้า
รับบทแม่ไหมคะ
ใช่ตอนนี้หนูยังหาคำตอบว่าแม่ของหนูคือใคร
พี่พูดง่ายๆพี่อ่านข่าวเสร็จ9 โมงพี่ไม่มีงาน ทุกวัน ถ้าพี่จะไปถ่ายซิทคอมเนี้ย พี่พร้อม
พี่พร้อมพี่พร้อม
หรือว่าเราเป็นพ่อบ้านแล้วเป็นแม่บ้าน
ไม่ติด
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 แต่พ่อบ้านเป็นแม่บ้าน